สบายดีป้าลุงปอปอก็ส่องน้องมอดคือเก่า แม่น้องแยมเป็นตากล้องให้น้องชายไปลุงเอ้ย มาเบิ่งสวนผักเฮามื้อนี้ กำลังงาม กำลังขึ้นใบ หากันมาแต่เฮ็ดงานปะลุงเอ้ย หลังจากบ่ได้ถ่ายคลิปเป็นเดือน 2 เดือนแหละบ่ได้ถ่ายคลิป อันนี้สิเป็นผักกาดกับผักชีเนาะ อันนั้นผักบัวเลยมะเขือ ผักบัวน้อยนี่ ทางหน้าเขาเจ้าอัน ย่อเสา เฮือน เขาเจ้าปลูกเฮือนใหม่ อันนั้นก็ปลูกผักแพรว หอมเปรย์หลายอย่างอยู่ปะลุงเอ้ยสวนบ่ใหญ่ปานใด ตอนนี้ก็ซอยมักหอยเดื่อก้อย
เอาสบายดีป้าลุงยามมื้อเช้าเนาะ สิก้อยหอย
แดดคักแดดแน่แต่แท้ปะลุงเอ้ย
น้องมอดเอามาแต่บ้านนั่นของอัน ในดอง
หอยเดื่อ
หอยเดื่อ ปีที่ฮะก็สิได้ลึก
สิเป็นยางอันนี้เนาะ
ครั้งแรกครั้งแรกสิได้กินก้อยหอยเดื่อป้าลุงเอ้ย เด้อป้าลุงเอ้ยกินก้อยหอยนำกันเด้อ
อันนี้สิเป็นขี้มัน
ก้อยสกีเลยเลยเลยบ่ มันจะคมลำเนาะ <coughs>
แล้วแต่
พอมาหอยเดื่อก็อึดเด้อป้าลุงเอ้ย
บ่ต้องใส่เพราะปัดออก มันสิคม
พวกช่วงนั้นเขาเจ้าหาขายลายมาหอยก็จนบ่ค่อยอยากมีเนาะ บ้านน้องเยี่ยมบ้านน้องมอดนี่จนบ่อยากมีมาหอย
อันนี้ก็ จะเป็นลาบงัวไปลุงเอ้ย มาแต่งานดองเขา
สวยดอง มะกอกยามนี่ก็บ่สุกเนาะ
บ่มีมะกอกเนาะ
แม่น
ผักเน่าก็บ่มี พอดีแหละไปตลาดสิซื้อมาอยู่
มีน้องเยี่ยมเลยไปตลาดปากซองนู่นนะครับ
ขึ้นไปเอาบัตรไปลุงเลยเฮ็ดบัตรไว้
โอ้เป็นหวัดเป็นไอปะลูกเอ้ยขอโทษขออภัยหลายเด้อ เป็นหวัดเป็นไอเนาะ อากาศมันเย็น
ซอยหอยก้อยเลยไปลุงเอ้ย ก้อยเสา โดนๆเถื่อ
หัวโดนๆเถื่อแหละ
น้องไผ่เอามาให้เมื่อวานเมียน้องมอสไปลุงเอ้ยเพิ่น
หาก็สิได้กินแล้วปีนี้นะปะลูกเอ้ย
ไปหาหอยเพิ่นเอามาให้ เห็นแต่เขา หอยแบบเดียวกันเขาจะเอากินในคลิปนะ
โอ้
หอยเหลือเขาเจ้าก็กินคือกัน
แม่น ว่าเลยสดเนาะ ถึงขั้นตอนปรุงแล้วเด้อบัดนี้ปะลูก
ตอนนี้ก็ใส่หอมใส่แล้วเบิดเลยบ่ลุงเอ้ยสิมาก้อยหอยบัดนี้
ใส่ลายแซ่บลายเนาะผงชูรสเนาะ
พริกลง
พริกบ้านเอาชีวิตเผ็ดเนาะ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
อ้าวหมดแดง ใส่หมดแดงไปเลย ทางนี้ก็ต้ม ลาบมันยังแน่
นี่มองบักนาว
มีบักนาวใส่เลยใส่หมดแดง
มันจะหอมดี
แดดกระสองเลย
ต้มกระดูก
ต้มกระดูกงัว
มันจะดองบ่
ลาบ ตอนนั้นก็ใส่ปลาแดกแล้วไปลงมา
ประเดี๋ยวก็ขัวครบเนาะ
คล้น
โอ้สมหมดแดงก็บ่ได้ใส่ลายเนาะยามมันนั่นสมเกิน
อย่ามันเสียรสชาติ
<laughs> โดย ว่าเชื่อจะ
ตอนนี้กันแล้วแล้วปะลุงเอ้ยเมนูเฮา
ถ่ายปกกระโปรงลูกละเออถ่าย
ก้อยหอย แล้วก็
ใส่นะปก
ขี้มัน <laughs> ขี้หอยไปลุงเอ้ย
ก้อยหอย
อันนี้จะเป็นลาบงัวแล้วก็ปิ้ง สินหลอดก็
หกหน่วยเพิ่นดีใจเพิ่นนะ
ตัวปะลุงเอ้ยกินข้าวเช้า
ให้ครับ
สวัสดีปะลุงสวัสดีปะลุงก่อนบ่ครับ
มื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตากัน
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีปะลุงยามมื้อเช้าเนาะมาเด้อปะลุงนี่เขา
น้องแซบ เฮ็ดหยังอะนะ
สอนนำกันเด้อก้อยหอยอะ
สวัสดีปะลุงก่อน
เอางามนะคะลูก
เออ
ก็ให้เดี๋ยวมันคมอยู่ใหญ่นี่
ต้มเนื้อ
คมอยู่บ่
พอบ่ได้ใส่ขี้มัน
กินกินกิน
คมดิ
พอบ่ได้ใส่ขี้มัน
หอยมันอยากจ่อยยามนี่ใหญ่
แม่นแม่นแม่นหอยจอย
มันลงจากโกนเด้แล้วไปอยู่คุ้มอ่ะนี่
อยากจ่อยแล้วนึง สิไปปลาลูกนะลูก
สบายดีจักก่อนลูกหล่ะบ่ครับ
เอางามเลย
สวัสดีปะลุง
เฮ้ยผม
ฮะ
เงยบ่
ฮะ
เฮ้ยคนบ่
เออ
มันก็
เห็นอยู่
ตั้งอยู่ไว้
เห็นบ่ทุกคนบ่
มันก็ตั้งอย่างเงี้ยนะ
น้องหมดเป็นคนตั้งเออ
แล้วบ่งหกไปแบบ
ครบมั้ง
ร้อน
บ่ลูกกินข้าวเช้านำกันบ่ลุงเอ้ย กินแล้วครับ มาคนใหม่ต่อ
แบบว่า อืม
รถสองคันนี่ จักภาษา
นี่ลูกอะมักถั่วนี่ทำไม
มันจะคมเนาะ
ตรงไว้
น้อยหนึ่งหอยเนาะ
คือความมันหนึ่ง
เดี๋ยวคนมาหนึ่ง
ก้อยหอยเดือบ่ลุงเอ้ย5 วันนี่บักลายอยู่นะ
ขนาด บ่ได้ใส่ขี้มันลำเนี่ย
จับมันก็
บ่ใส่ขี้มัน อย่ามันนั่นผมบ่ เร็วดีใช่ ไม่ต้องเยี่ยมกับบ่ใส่กระช่างฮะ น้องผม
มัน
อย่างนี้
ว่า
เพื่อนในปลาหอยบ้าน
พูดกับปะบ่
อืม
แล้ว
ไปงาน อันนั้นเขาจะบอกงานแต่งบอกงานงานดอง
แม่น
มันจัง
เขาเจ้าว่าดองน้อย
น้องหน่อย
มา
คนหลาย
ดองมึงไง
คนไหน
เออไปรุ่งเริ่มความกันเริ่มไปรุ่งเริ่ม แซ่บๆเลย
ผมเจอว่าไปกินข้าวพร้อมกันนะ
อืม
มาครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
แต่อยู่หน้าเดินต้องเยี่ยมหนูลงไงกินข้าวบ่ได้กินข้าวพร้อมกันกินไปกินมันกินแล้วก็แล้ว
หลายเดือนเติบเนาะ
มีมื้อนี้แหละปลาลูกนะฮะสิกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว
หากินน้ำกัน
มีโอกาสเออ อาหารดีๆอืม
อืมกันลูกก็
โอ้
แซ่บขนาดก้อยหอยปลาลุงเอ้ย เด้อปลาลุงกินกันมาเด้อ
อืมน่าแซ่บ
ผม
อืม
มักพริกกับมักพริกหวานนั่นน่ะมื้อพริกเผ็ดนั่นน่ะ
เฮ้ย
ฮะ
เผ็ดจ้ะ
อืมฮะตวดบาทเดียว
บ่แม่นมันพริกหยวกที่เราไปเฮ็ดได้
แล้วพอกินบ้างพอว่าบ่เผ็ดเลยมันแท้โต
เพราะว่าเราพริกอันที่เขาเจ้าท่วมนำ
อืมพี่ก็เจ้าขาย
มันยาหลาย
อืม
เขาเจ้าบ่ให้
บ่
อืมยาหลายแต่หางเอามาเออ
มักพริกโขกแตกครับ
บ้าก็ย่างแล้วว่ะ ของสวนเขาเจ้าว่ะ
โขกแตก อืม
พอแล้วฉีดยาเด้
อืม
ฉันรักก็จะหายดอก แอปเปิ้ล เลย
อืม
อยู่เพิ่นนะ
มันไม่จะมันไหน
มันคือแอปเปิลนะ
เขาถ่ายรูปมาให้ดู
อืมหมดพวกแนวเนี่ย
เมื่อก่อนแหละ ซ้ำกำลัง ลงซ้ำซ้ำมือบ่พี่เปิ้นข่อยเข้ามาก่อน
อืม
กำลังหมากใหญ่มันกำลังติด
แอปเปิลนะ
เนี่ยซ้ำง่ายกว่า พริกพริกชุ้งอีก
อืม
มันหมากใหญ่มันซ้ำง่าย
แม่น
มันซ้ำง่ายซ้ำก็ง่ายเนาะซ้ำง่ายเนาะ
มันบัวง่าย
มันแก้ดอกน่ะง่ายโพด
อืม
ตัวหน่อยก็ง่ายคือกันแบบว่าถอดออกถอดออกเลย แต่แล้วแต่ผู้ถนัดนะ
บ่ค่อยแตกที่บัดเนี่ย
เฮ้ยนะ
บ่ค่อยแตกที่แกะ บ่ค่อยเสียบ่
มันก็มีบาดมีใหม่แล้วเนาะ
ฮักหรือเปล่า
อืม
โอ้ยน้อย
มันก็มีบาดพลาดบาดพลาดแล้ว
อืม
เห็นไหม
มันบาดกระถือมันค่อยมัน
มันหาแล้วก็แบบเฮาอะ
เก็บพิมพ์
ปิดวิธีเนาะ พอป้ากับแม่พี่อยากคุย อยู่เขาเดือนมา
มาหน่อยจะทำกินเขา
เฮิรนหมูหิน พากินข้าว
หัวหน่อยเนาะ หัวเผา
ตัวแซ่บบ่
แซ่บเด้อ
แซ่บบ่เนาะ น้องแซ่บเด้อตัวแซ่บ เด้อเด้อเอ้ยข้าวเด้อเด้อมาเด้อเด้อหมอ เอากินกินกินเด้อกินกิน วิก้อยหอยครับอะไรเขาจะลาบพี่มาได้เลยเอา ผมจะรับประตูพร
หากมาแต่ย่อเสาหากมาแต่ย่อเสาเจ้าตรงนี้ เขาจะเอิ้นกินข้าว
อืม
ถ้าติดเพื่อนเฮ็ดนั่นบ่แม่นเฮ็ดโบสบ่
โบก็ใจเพื่อน
เพื่อนลูกเขา
ใจเพื่อน
หมดมัน
อืม
มาเลย
ปิ้งแบะ
ว่าทำไมผมก็ส่งเขาคือบ่ทำขี่รถเมื่อปะ
เขาเลยเขาเยี่ยมสมุทรช่อง
เจ้าขี่มาส่งมันเนาะ
พอรู้ส่งบ่
อืม
รู้ส่งแล้วพี่พอมาอยู่นั่นในดองเลย
เขาไปนั่นเนี่ย
พอไปนะ
ไปลบไปลบไปลบของลบ
ไปอยู่ใจ
ทำแฟนพอว่าไกลลูก
ไปน้ำยามบ่ไปน้ำ
ไกลลูกไกล
เดี๋ยวไปกูส่งนะ
เออ
อันเป็นกระทารถคือเก่า
ฮะ
นี่กระทารถคือเก่า เออ กินกินน้ำจากกระทารถคือเก่า
ไปดอกจ้ะ
แล้วพอรถไป
เขาอยากไปปักซองพุ่น อยากไปปักซอง
บ่แล้วแม่บ่ได้ไปสองนะไผได้ เออไปน้ำพอจะไป
พอรถ ไป ไม่เลย
ไปน้ำแม่พอ
ไปพอป่ะ
อืม
ไปก็ไป
พี่จิบแล้วค่ะ
แม่
เอามาห้อยไปให้พ่อใหญ่ ไปทำหมูน้ำเลือดเขา
หมูบ่
แม่เป็นหมูเนาะมาหอดนี่ก็ว่าแล้ว
อ๋อนี่เนาะจะขอลาไปคลิปแล้วปลาลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้ำมัดแต่เด้อปลาลุงไว้กินหนาปลาลุงสบายดี
ลาเด้อ
พบกันคลิปหน้าสบายดี